เห็ด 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 ทุกพ่อเห็ด เล่นบ้านย่า พ่อเห็ด เก็บเห็ด บ่มีมีด เดี๋ยว ป๊าด เห็ดหลายคักพี่น้องพุ่น พุ่น พุ่นอุ้มหนึ่งมีแต่เห็ด เขาขับรถเบนซ์เขาก็เก็บเห็ดเสยเด้อ เห็ดเห็นบ่พี่น้อง มาโพดแท้ รู้สึกเขาไปหมุนเอาจักหน่อยตัวอ่อนมัน ถ่ายบ่ได้บ่มีแนวตั้งกล้อง มาบ้านย่าก็มาเลาะหาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดพี่น้อง มาเล่นบ้านแม่ย่า มาเล่นบ้านแม่ย่าจั่งใดจั่งมาพ้อเห็ด ย่างมาพ้อเห็ดก็เลยว่าโอ๊ย ขอเก็บเห็ดก่อนนะ ป๊าด คือพ้อหลายแท้เบิ่งเบิ่งกูสิเอาให้เบิ่งเด้อ แนมไปว่างหั้นนี่ โอ้ตายตื่นเต้นตื่นเต้น เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เต็มพุ่น บ่ได้น้อยเด้อพุ่นเด้อ เฮ็ดจั่งใดข้อยสิเข้าไปได้บาดนี้ ฮะ มาโพดแท้มันเห็ดอิหยังหั้น แต่เห็ดตัวนี้ล่ะแต่ว่ามันมันดอกใหญ่กว่ากันเฮ็ดจั่งใดสิเข้าไปได้น้อเบิ่งเบิ่งหาทางก่อนจักหน่อยก่อนเด้อข้อยบูเข้ามาฮอดล่ะ เข้ามาได้ผัดลืมบ่ได้เอาถุงเข้ามาเด้อบัดถุงบ่ได้มานำคนป๊าดดอกใหญ่แรงแต่กินบ่ได้ดอกตัวนี้ มันใหญ่มันเฒ่านี่สิเอาดอกจั่งซี้โอ้ยเสียดายเด้บ่พาข้อยมาหาเลาจักเทื่อถุงบ่ได้เข้ามานำเด็ดเอาคือผักนี่เอาแต่ดอกมันอุ้ยบ่ได้เนาะปัดโธ่อุ้มพู้นน่ะจั่งใดล่ะถุงคือบ่ได้มานำคนมันคงหมุนไปเอาถุงใหม่ก่อนพู้นถุงถุงได้ยินเสียงประตูออกๆแอกๆสงสัยนำหาหนูแล้วเด้อบาดนี้มุดๆเข้าป่าเห็ดถุงเห็ดเด้อนี่ผัวนำหาได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงประตูหมุนมาทางนี้ก่อนเบิ่งพี่น้องเอ๋ยกกไม้ก็สิหักทับป๊าดเฮ็ดจั่งใดน้อมีผู้ถ่ายกล้องให้จากโอ้ยตาดีโตนแท้อันนี้ก็เกี่ยวถุงขาดบัดนี้โอ้ยห่าสูเอ้ยโอ้ยอ่อนซ้อนเห็ดนี่เด็กน้อยบักใหญ่พี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งคักๆขออนุญาตเด็ดขามันออกก่อนป๊าดโอ้ยบ่มีมีดมาเล่นนำยาบ่ได้ว่าสิมาเก็บเห็ดนี่มันคือเห็ดขอนมันคือเห็ดขอน โอ้ย เสียดายแท้เดะบ่มีมีด อ้าวผัวนำหาได้ยินเสียงผัว ผัวนำหาเมียอยู่ในป่าเห็ดที่เลาบ่เห็นเลยนั่น ปะโลพลังพุ้นน่ะ พุ้นทางพี้ ทางพุ้นใหญ่โพด บ่ขอเก็บเห็ดก่อนเด้อจ้ะ บ้านแม่ย่ามีแต่ป่า โอ้ย ถุงข้อยขาดข้อยพายเซออกมาพู้น ถุงขาด ไปหาถุงมาใส่ใหม่ก่อน ป๊าด ตื่นเต้นหลายยังบักหลายหนึ่งยังไปบ่ทันทั่วอยู่ เยอะมาก มีแต่ป่า ป่า ป่า ป่าข้างบ้าน ป่านำบ้านนี่นี่ เราอยู่ในป่า Come on. Meow. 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 Daddy, big cat.
A dragon cat! I'm gonna be a skeleton for Halloween.
Come on, baby. Come here. Yeah.
Look at that grumpy smile.
See?
I do want to swim when we're gonna make a glow up video.